ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Studio ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุด และน่าตื่นเต้นที่สุด ในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจภายในของ Volvo XC หกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไป แต่มันคือรถที่กำลังนิยามความหรูหราในแบบใหม่หมด หากคุณกำลังคิดจะซื้อ SUV ระดับพรีเมียมในปีนี้วิดีโอนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดและเชื่อเถอะพอคุณดูจบแล้ว คุณจะเข้าใจว่าทำไมภายในของ XC หกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงทำให้ทุกคนต้องทึ่งเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางนี้จะน่าประทับใจอย่างแน่นอน Volvo ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบหรูมานานแต่ XC หกสิบ รุ่นนี้พาไปอีกระดับตั้งแต่คุณเปิดประตูคุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าไปในเล้าสุดหรูจากสแกนดิเนเวียมากกว่าจะเป็นรถ SUV ทั่วไปวัสดุต่างๆนั้นพรีเมียมสุดๆเบาะหนัง Nappa ที่นุ่มสบายเหมือน นั่งอยู่บนก้อนเมฆการตกแต่งด้วยไม้แท้ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นธรรมชาติ และแถบโลหะขัดเงาที่ดูหรูหราแต่เรียบง่าย เรื่องความสบายก็ไม่เป็นรองใครเบาะนั่งไม่เพียงแค่ปรับอุณหภูมิ ได้แต่ยังมีฟังก์ชัน นวดที่สามารถปรับได้จากหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วแบบใหม่ คุณสามารถเปลี่ยนการขับขี่ธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ผ่อนคลายระดับสปาและแน่นอนว่า ไม่ใช่แค่คนขับผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสบายไม่แพ้กันด้วยพื้นที่กว้างขึ้นพนักพิงที่ปรับเอนได้และระบบ ปรับอากาศแยกโซนเป็นตัวเลือกเสริมหรูหราแบบที่ทุกคนสัมผัสได้ แน่นอนว่าปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้จะไม่พูดถึงเทคโนโลยีก็ไม่ได้ XC หกสิบ ใหม่นั้น มาพร้อมกับระบบ Infotainment จาก Google ที่เร็วขึ้นฉลาดขึ้น และใช้งานง่ายกว่าเดิมคุณสามารถเข้าถึงแผนที่ผู้ช่วยและแอปต่างๆ ด้วยยอคำสั่งเสียงที่ตอบสนองได้ดี และหน้าจอที่ชัด และลื่นไหลทำให้การใช้งานในขณะขับขี่เป็นเรื่องง่าย และใช้ระบบเสียง Bowers Wilkins ก็กลับมาอีกครั้งและมันดีกว่าเดิม พร้อมเปลี่ยนเพลงโปรดของคุณให้กลายเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัว อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือความรู้สึกสงบภายในห้องโดยสาร Volvo เรียกสิ่งนี้ว่า The Oasis Effect ซึ่งมันให้ความรู้สึกจริงระบบฟอกอากาศแบบใหม่ สามารถกรองฝุ่นละอองได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับหลังคาพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ทำให้ภายในรถ ให้ความรู้สึกเหมือนสถานที่หลบหนีจากความวุ่นวายภายนอกเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความตั้งใจในทุกรายละเอียด ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน XC หกสิบ จัดวางทุกอย่างไว้อย่างชาญฉลาด ทั้งช่องเก็บของซ่อนด้านในคอนโซลกลางที่ลึก และพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่กว้างขวางไม่ว่าคุณจะเดินทางไกล หรือเพียงแค่ขับไปรับของก็รู้สึกว่าง่าย และเป็นมิตรต่อการใช้งาน และสิ่งที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดก็คือทุกอย่างในรถรู้สึกกลมกลืนกันหมดแสงไฟในห้องโดยสารที่เปลี่ยนตามอารมณ์เส้นสายของดีไซน์ และความเงียบเมื่อปิดประตู All of it all of it is designed to bring you peace luxury and control ถ้าคุณดูถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าคุณเองก็ประทับใจไม่ต่างจากเราและนี่แค่ภายในเท่านั้น เรายังไม่ได้พูดถึงสมรรถนะบนถนนเลยด้วยซ้ำแต่นั่นจะเป็นเรื่องของวิดีโอถัดไป แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือก เอส ยู วี หรูที่ดีที่สุด ในปีนี้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเรายินดีอ่านและตอบทุกความคิดเห็น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Studio และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่คุณห้ามพลาด ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันในวิดีโอต่อไปขับขี่อย่างฉลาดและจงมีแรงบันดาลใจเสมอ